มาเต้นด้วยกันมาดูมาดูว่าชอบไหม ฮุลาฮูปเป็นไงแค่ส่ายกับส่ายก็ง่ายจะตาย มีเพียงฉันและเธอไม่ต้องอายไม่ต้องอายเต้นเข้าสิเต้นเข้าสิเอาโยกแอนย้ายเอาละเอาละนะจะเริ่มเต้นท่านี้หมุนดูกันอย่างนี้ที่เราเอาไว้เต้นกันประจำขาสัมผัสกับแขนแขนสัมผัสกับฉันเท้าตรงตรงหมุนเป็นวงนี่แหละ exercise ฮุลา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 ฮู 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 มาเต้นด้วยกันมาดูมาดูว่าชอบไหม ฮุลาฮูปเป็นไงแค่ส่ายกับส่ายก็ง่ายจะตายมีเพียงฉันและเธอไม่ต้องอายไม่ต้องอายเต้นเข้าสิเต้นเข้าสิเอาโยกแอนย้ายเอาละเอาละนะจะเริ่มเต้นท่านี้หมุนดูกันอย่างนี้ที่เราเอาไว้เต้นกันประจำขาสัมผัสกับแขนแขนสัมผัสกับฉันเท้าตรงตรงหมุนเป็นวงนี่แหละ exercise ฮุลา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 ฮู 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 ฮุลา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 ฮู
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับอนุบาลภิญพัฒน์นะครับ
ค่ะ
คุณลาฮูปนะฮะ
โอ้โหบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะพี่เดีย
ครับพี่เดีย
โอ้โห
ขึ้นเวทีตรงนี้มีความรู้